ใครมองหาอีโคคาร์นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้น่าใช้มาก ปีใหม่ไมล์น้อยรถบ้านมือเดียวมาชมกันเลยครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Toyota Yaris นะครับผมเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง อี นะครับเป็นตัว Ativ สี่ ประตูนะครับรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ที่ถือว่าน้อยมากเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเองครับออกใหม่ป้ายแดงเนี่ย ห้าแสน กว่าครับเป็นมือสองวันนี้ผมขายเพียง สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทถ้าใครชอบรีบมาจัดเลยครับด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับโคมใส่กิ้งเลยนะครับได้ล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานของ Toyota นะครับสเปคยางเนี่ย หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งห้า ครับด้านท้ายนะครับผมเป็นไฟเบรกฮาโลเจนนะครับรูปทรงสวยดีไซน์เก๋ครับช่องเก็บของเนี่ยถือว่ากว้างมากครับสามารถใส่ของได้เยอะนะครับห้องโดยสารภายในคันนี้นะครับผมสภาพเนี่ยใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงมากนะครับสวยๆใหม่ๆเลยครับภายในกว้างขวางนั่งสบายนะครับสรุปนะครับผมกับเจ้า Toyota Yaris คันนี้นะครับผมรถปี สองพันสิบแปด เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง อี เลขไมล์แท้เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโล สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ สี่พัน ปลายๆนะครับถ้าใครชอบสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับ